โอ้
เขาครับพี่น้อง ครับ อืม ข้าวเหนียวคือเก่าพี่น้อง ข้าวเหนียวข้าวเหนียว แกงอ่อมหอยจูบ อืม
เอ้า ไม่ใช่เหรอไม่ใช่ ไม่ได้ใช้ไอ้นี่เหรอ
ใส่อยู่ เดี๋ยวแต่ถนัด โอ้ยแห้งบ่ดีจุบบ่ขึ้น ต้องเอาแนวจิ้มก็
ไหนอ่ะ
ไปจะได้จิ้มที่นี่เลย
ไอเนี้ยอยากกินใบไอเนี้ย
บ่มีน้ำ
แม่อยากกินใบไอเนี้ย
ใส่ใบอีเลิศแซ่บๆแล้ว
เออ
โอ้ยบ่ขึ้นไหมเอาแนวจิ้มมาดู เสียดาย
เปิดฝาให้หน่อยดิ เปิดฝาด้วยบอกให้เห็นนะ
อืม เอ้า มันคือเปิดอยู่เลยอืม
ใช่เหรอ
มันเปิดบ่ออกเคลียร์ออกก็คือ
โอ้ยอย่าทิ้งใส่ถุงเลยทีเดียวสิเอากองไว้ก่อนไม่ได้แล้ว
กวางมันหาถึงมันเนี่ย
ลุกขึ้นอุ้ย อร่อยอยู่แต่ว่ามันไม่สะใจมันลูกเล็ก
เอาใช้
อร่อยแต่มันไม่สะใจมันลูกมันเล็กเกิน
อันนี้แหละ บ่แม่นพันธุ์ไงบ่ได้คัดออกเนาะ พอดี
ข้อยอยากกินง่ายๆเนาะ ผมไม่อยากกินด้วยเนาะ
ที่มีพันธุ์ใหญ่บ่มีสัตว์ ใหญ่อีหลี ที่ว่าแกกินกับตำบักหุ่งสบาย
ไม่เอาเม็ดแตงโมแล้วนะไม่กินแล้วนะเปลือง
โอ้ผสมพริกสด
อร่อยพริกสด
กับพริก โอ้สดกับสดแก่เพิ่น อ้าว มันไฟล่ามทงมัน ไม่เผ็ด โอ้ยพริกอ่อนเห็นเขียวๆยึดเข้าไปลิ้นพันอำตำได้พี่น้อง อืม นะครับเด้อกินข้าวนำกัน สวัสดีทุกผู้ทุกคนครับผม ขอมารับส้ม เขาครับ เขาเราก็ลุยงาน เปิดร้านที่เก่าแล้วพี่น้อง ตับตัวไก่สงกรานต์แล้ว นี่กลับบ้านกลับซองมาเนาะปีนี้ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันก็เลยพี่น้อง คลิปจะยาวเนาะ คลิปจะยาวเกินไป ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะครับเด้อ
มันรถ
ทุกคนครับผมขอมารับชม
ไก่ดู